นะคะขันห้าเอาบ้านเลขที่ไปก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปดูที่กระดองมันนะคะบ้านเลขที่2หมู่ที่4ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนี่คุณยายละเอียดอายุ70ปีแล้วนะยังดูแข็งแรงค่ะแกยกพานขันห้าอธิษฐานแล้วเป็นหน้าที่ของใครของแป้งฝุ่นค่ะโรยไปที่เต่าตัวนั้นค่ะทั่วกระดองเสร็จปุ๊บต้องลูบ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 ไถๆวนยังไงก็ได้แต่ให้เป็นเลขปรากฏออกมาแล้วมีหงายกระดองให้ดูด้วยนะคะ
ครับ
พยายามเพ่ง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 พี่เบิร์ดพี่เห็นเป็นเลขไหม
โอ้โห
พี่ต้นพี่เห็นไหม
โอ้โหตาลาย
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นนะ
เห็นเป็นแต่ขีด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 
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เป็นไรคุณยายบอกเห็นคุณยายเห็นแล้วก็เต็มใจที่จะบอกเราด้วย
ขอบคุณครับ
อ่า
เชิญค่ะ
ตั้งแต่ได้เพิ่นมานี่ก็ได้โชคได้ลาภสองงวดละล้านี่งวดที่สามหาเพิ่นสิให้อีก
อืม งวดนี้เห็นเป็นเลขหยัง
งวดนี้เห็น เป็น50ก็33
คุณยายน่ารักมากไม่ห่วงเลขเลยอ่ะไม่กลัวเลขเคลื่อนเลยนะคะคุณยายบอกเต็มปากเลยอ่ะขอบคุณนะคุณยายละเอียดเลยเพราะแกไปจัดมาแล้วไง <laughs> ก็แกไปจัดมาแล้วไงนะคะ
อืม
เรื่องเต่าจบไปหมอไก่มาเถอะค่ะงานนี้หมอไก่ต้องมานะคะเลขมหาทักษะของหมอไก่พอพาทินีเล็งหน้าจอดีๆนะจ๊ะเลขอะไรบ้างอุ้ยดูสิเฮ้ยมันตรงกับเลขของแม่น้ำหนึ่งด้วยนะที่เขาจุดธูปได้ตอง9ที่แกบอกว่า3กับ9น่ะ
เขาพูดอย่างนี้เหรอแม่น้ำหนึ่ง
นั่น
ใช่
เออเออใช่ใช่จำได้เมื่อวาน
ใช่ไหม น่าดูสิ
โอ้ปุ้ยจำเรื่องนี้แม่นมากนะ
จริงเหรออุ้ยตายแล้วเขินเลย
เออ
<laughs>